ห้า สัญญาณที่บอกว่าร่างกายคุณกำลังเผาผลาญไขมันมีอะไรบ้าง ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ ถ้าคุณกำลังลดพุง ลดไขมัน โดยการทำ ไอ เอฟ กิน low carb คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณทำถูกวิธีแล้ว ร่างกายคุณเริ่ม burn เริ่มเผาผลาญไขมันแล้ว ถ้ามี สอง ข้อขึ้นไปเนี่ย แสดงว่าร่างกายเริ่มเผาผลาญไขมันแล้วค่ะ หนึ่ง เหงื่อออกง่ายโดยเฉพาะตอนเคลื่อนไหวนิดเดียว เพราะร่างกายเริ่มใช้ไขมันเป็นพลังงานทำให้มีความร้อนมากขึ้น สอง มือเท้าอุ่นโดยเฉพาะช่วงที่อดอาหารหรือกินน้อยลง นี่คือสัญญาณว่า brown fat ไขมันสีน้ำตาล หรือไขมันดีกำลังถูกกระตุ้นให้เผาผลาญพลังงานค่ะ สาม หิวลดลงโดยไม่รู้ตัวทั้งที่เคยกินจุกกินจิกตลอด เมื่ออินซูลินไม่พุ่ง สมองไม่เรียกหาน้ำตาลบ่อยจะหิวน้อยลงเองโดยธรรมชาติ สี่ น้ำหนักนิ่งแต่ใส่เสื้อผ้าแล้วหลวมขึ้น เป็นสัญญาณดีค่ะ แปลว่าคุณกำลังเสียไขมันไม่ใช่เสียน้ำหรือกล้ามเนื้อ ห้า สดชื่นตลอดวันแม้ว่าจะกินน้อยลงหรือออกกำลังกายมากขึ้น เพราะตอนนี้ร่างกายเริ่มเผาผลาญไขมันแทนน้ำตาลแล้วค่ะ ถ้ามี สอง ข้อขึ้นไปยินดีด้วยนะคะ ระบบเผาผลาญของคุณตื่นแล้ว ร่างกายสามารถเผาผลาญไขมันได้แล้ว เช็คทั้ง ห้า ข้อแล้วได้กี่ข้อแชร์กันนะคะ